วันนี้นะคะเชียร์จะแกงเผ็ดเป็ดย่างค่ะ แต่ไม่ได้เอาไปย่างนะ เอามาจี่ในกระทะ เพราะว่ามันไม่มีเตาฟืน ก็เลยเอามาจี่ จี่ให้แห้ง จี่ให้แห้ง แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาแกง แกงเผ็ดเป็ดย่าง แกงคั่วเผ็ด แกงคั่วเป็ด แกงคั่วเป็ดย่าง เดี๋ยวใส่มะเขือพวง ก็ใส่มะเขือพวงกับมะเขือเปราะ แล้วก็ใส่ใบโหระพานะ เป็ดพอเราย่างแล้วหรือว่าจี่แล้วเราก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวมาตั้งกระทะเลยแกงเผ็ดเป็ดย่าง ต่อจากนั้นก็พริกแกงลง กะทิลงเลย ตอนนี้ไม่มีกะทินะคะ ใช้นมถั่วเหลืองแลคตาซอยแทนได้ค่ะ เพื่อนๆลองไปแกงกันดูนะ ผัดให้พริกแกงหอมก่อน เครื่องปรุงใส่ลงไปเลย น้ำปลา น้ำตาล ผงชูรส แล้วก็น้ำมันหอยใส่ลงไปเลย ผัดให้หอมเลย ต่อจากนั้นเป็ดย่างค่ะ ใส่ไปเลย เป็ดที่เราย่างไว้หรือว่าจี่ไว้ พอเดือดแล้วก็ใส่มะเขือพวงกับมะเขือเปราะลงไป สีสันน่ากินมาก เดี๋ยวพอสุกแล้ว มะเขือเปราะสุกแล้ว เราก็ใส่ใบโหระพากับพริกลูกโดด ใส่ทีหลัง ใส่แล้วก็ปิดไฟแล้วยกขึ้นเลย มะเขือสุกแล้วนะคะ ใบโหระพากับลูกโดดใส่ลงไปเลย แล้วก็ปิดไฟ ปิดไฟตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ หอมมากเลย น่ากิน